น,มมน,มมน,มมนั่ง <c oughs> ทำไมนัม่งคนเองก็ยัก็อีหมดนู่นให้ลูกไม่ขายแม่ก่อนเพราจะได้ขายบ้างรู้ว่าเหนื่อยทำ <c oughs> ไมต้องนั่งนี้ <c oughs> ตูกัย้ยเจองบ ดูดพ่อดูพ่อทำอะไรคนไหนลูกลูกลูกค้าเน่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 โอ้ยนุูงเลยทำให้ลงเล่นอันตรายีกคนลงไม่ได้วยเจ้าน่าวัเลยเจ้าวอามีแค่หน้า 天就不我带你一玩了。